การเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาล 2 วิชา สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต หน่วยที่ 10 ครอบครัวอบอุ่น เรื่องที่ 5 มารยาทในครอบครัว มารยาทในครอบครัว ในครอบครัวของเด็กๆ จะมีผู้ใหญ่ มีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย และคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆเจอท่าน ให้เด็กๆยกมือไหว้ทักทาย เพื่อเป็นการแสดงมารยาทที่ดีค่ะ เด็กผู้หญิงให้พูดลงท้ายด้วยคำว่าสวัสดีค่ะ ส่วนเด็กผู้ชายให้พูดลงท้ายด้วยคำว่าสวัสดีครับ เด็กๆอย่าลืมเติมหางเสียงด้วยนะคะ ภาพนี้คือการยกมือขึ้นไหว้ และพูดคำว่าขอโทษ ครับ ขอโทษค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความรู้สึกผิดเมื่อเราไม่ได้ตั้งใจ เช่น เด็กๆเดินไปชนคุณพ่อที่กำลังถือของอยู่ เด็กๆอย่าลืมยกมือขึ้นไหว้ และบอกว่าขอโทษค่ะ ขอโทษครับ ด้วยนะคะ ในภาพคือการขอบคุณเมื่อผู้ใหญ่ให้ของเด็กๆ เราต้องยกมือขึ้นไหว้ และพูดว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ด้วยนะคะ เมื่อเราเดินผ่านผู้ใหญ่ เด็กๆควรโน้มตัวลง หรือก้มศีรษะ เวลาเดินผ่านท่านด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแสดงความนอบน้อมค่ะ มารยาทในการรับประทานอาหาร เมื่ออยู่บนโต๊ะอาหารแล้ว เด็กๆไม่ควรนำของเล่นมาเล่นในขณะรับประทานนะคะ เพราะจะทำให้อาหารหกเลอะเทอะได้นั่นเองค่ะ และข้อควรระวังอีกหนึ่งข้อ คือในขณะรับประทานอาหาร เราจะไม่คุยเสียงดังกัน เพราะถ้าเราคุยไปด้วย ทานข้าวไปด้วย อาจจะทำให้เคี้ยวอาหารไม่ละเอียด และติดหลอดลมได้นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยค่ะ ใครพร้อมแล้วไปฟังกันเลย คำคล้องจอง พบผู้ใหญ่ เมื่อพบหน้าญาติผู้ใหญ่ ยกมือไหว้อย่างเร็วไว พูดครับค่ะ ให้ชื่นใจ หนูแจ่มใส และน่ารัก เมื่อพบปู่ย่าตายาย หนูไม่อาย ไหว้ทายทัก เด็กดีเป็นที่รู้จัก ใครก็มักรักใคร่เอ่ย หน่วยที่10ใบงานที่10เรื่องครอบครัวอุ่นรัก โจทย์บอกว่า วาดภาพตนเองลงในช่องว่างและระบายสี เด็กๆจะสังเกตได้ว่าในช่องด้านล่างจะมีช่องว่างอยู่ ให้เด็กๆนั้นวาดรูปตนเอง และระบายสีให้สวยงาม ทั้งคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ พี่ และน้อง ระบายสีให้สวยงามนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนำกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ